ลาแล้วเมืองกรุง อยากกลับไปอยู่บ้าน ทำงานอะไรดี ต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดเรื่องการงานลาออกจากงานประจำแล้วกลับไปอยู่บ้านว่ามันต้องเจออะไรบ้าง มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง ก็ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ปัจจุบันครับผมก็ลาออกจากงานประจำมา 4-5 ปีแล้วก็ทำงานอยู่บ้าน 100% เลยไม่ได้ออกไปไหนเปิดบริษัทเปิดอะไรเป็นของตัวเอง ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ปัจจุบันรายได้ไม่ได้รายได้หรอกยอดขาย ธุรกิจหนึ่งอะอยู่ที่ประมาณ 600,000 700,000 ในเดือนเนี้ยเดือนมกราเนี่ยผมยอด600,000 700,000 ทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนเลย ของก็ไม่ได้ต้องไปซื้อของเอาเข้ามาส่งอย่างเดียว เวลาจะส่งของก็มีรถมารับเนี่ยเวลาซื้อของมาขายก็ของก็มาส่งเนี่ยเห็นปะโอ้โหโคตรสบายเลยเนาะแม่งทำงานอยู่บ้านมันสบายอย่างงี้นี่ไง อ่ะอันที่หนึ่งครับ ถ้าคุณจะอยากไปทำงานอยู่บ้าน แล้วอยากมีชีวิตที่รวยๆมั่นคงไม่ได้มั่นคงหรอกอยากมีเงินใช้ คุณเลิกคิดที่ทำงานเกษตร ไม่ได้คือทำไมอะ เกษตรมันเป็นอะไรที่ลงทุนเยอะนะเว้ยผมไม่ได้ดูถูกว่าอาชีพเกษตรแม่ง ไม่ได้ดูถูกว่าอาชีพเกษตรว่ามันไม่ดีนะลงทุนเยอะ แต่ ผมจะใช้คำว่าอาชีพเกษตรนะเป็นอาชีพขายฝันของคนอยากกลับไปอยู่บ้านอันนี้เป็นเรื่องจริง อันนี้เป็นเรื่องจริงเหมือนไม่มีบทความอะ เลี้ยงวัว10ตัว มี ซื้อวัวมาเท่าไหร่วะ ซื้อวัวมา4ตัวมั้งหรืออะไรไม่รู้แล้วก็เลี้ยงไป พอผ่านไป4ปีปุ๊บวัวก็จะเป็น10ตัวหลังจากวัวเป็น10หลังจากวัวเป็น10เต้าเจี้ยวมานี่แล้ว มานี่แล้วมานี่มานี่ขอดูเฮ้ยก็ชอบกล้องนี้มากเลย นี่อันนี้แบบมันนิ่งมากเลยเนี่ยกล้อง เนี่ยดู นี่เอฟ ฉากระดับฮอลลีวูด อ่ะเต้าเจี้ยวมานี่แล้ว มา เขามาหลางวานที่อะไรไปเนี่ยอ่ะเลี้ยงวัว10ตัวเลี้ยงวัว4ตัวแล้วก็มาอย่างงู้นอย่างงี้เนี่ยหลานผ่านไปปุ๊บ4ปีคุณจะมี วัวขายเดือนละตัว หรือ2เดือนตัวอะไรไม่รู้จะเฉลี่ยแล้วรายได้ประมาณ 40,000 บาทต่อเดือนเมื่อเลี้ยงวัวไปครบ เท่าไหร่วะ4ปีอะไรอย่างเงี้ยคนก็ ถ้าเกิดคนที่แบบ ไม่รู้เรื่องอะไรนะมาอ่านโอ้โหแม่งเอ้ย กูกลับบ้านไปเลี้ยงวัวดีกว่า ตั้ง4แม่งเลี้ยงวัวเฉยๆอยู่บ้านแม่งได้เฉลี่ยเดือนละ 40,000 ไอ้เหี้ยทำงานแทบตายแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรกูกลับบ้านไปอยู่ดีกว่า แต่ <laughs> ไอ้กระทู้นั้นมีคนเลี้ยงวัวมาเม้นเลยว่ามันไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้น แล้ววัวตัวหนึ่งเนี่ยคือคุณจะต้องใช้เงินทุนประมาณหลักแสนครึ่งล้านนะครึ่งล้านในการซื้อวัวมาเลี้ยง วัวตัวหนึ่งไม่ได้ตัวละ 1,000 2,000 นะเว้ยเนี่ยเห็นไหม ผมถึงบอกไงถ้าเกิดคุณ แป๊บนึง สวัสดีครับ อ่ะ มารถมาแม่ง อ่ะต้องเลย ถ้าเกิดคุณเขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าเกิดคุณอยากทำการเกษตรน่ะไอ เห็นปะอันแรกอะ อันแรกอะ ต้นทุนแม่งโคตรสูงเลยเลี้ยงวัวผมถึงบอกไง อาชีพเกษตรมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดอันที่เห็นว่าถ้าเกิดคุณไปอ่านบทความคุณจะเคลิ้มตามเลยว่าแบบ โอ้โหเลี้ยงวัว ไม่ผ่านไปเท่านี้ แม่งได้เดือนละ 40,000 เดือนละครึ่งแสนเนี่ย แล้วก็จะมีคนที่เขาเลี้ยงวัวมาจริงๆบอกว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นมันมีอะไรอีกเยอะแยะ แล้วระหว่างที่รอลูกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย4 ปีคุณเอาตังค์ไหนแดก4 ปีคุณเอาตังค์ไหนแดกอ่ะสมมติณวันนี้คุณเงินเดือน 20,000 นะ สมมติณวันนี้คุณเงินเดือน 20,000 นะ 20,000 ปีหนึ่งก็ 240,000 อ่ะ 240,000 4 ปีก็2 4 8 4 ปีก็ 800,000 <laughs> เนี่ย เห็นปะ ต้นทุนนอกจากจะฆ่าวัวแล้ว นอกจากจะ ฆ่าวัวแล้วใช่ปะ ค่าที่ขายวัวได้ค่าที่ซื้อต้นวัวเป็นต้นทุนอย่าลืมว่า4 ปีแรกคุณไม่มีรายได้ ถ้าเกิดคุณมีเงินเดือน 20,000 4 ปีก็ต้อง เงินเดือนที่คุณ จะต้องได้ก็คือ 840,000 ถูกปะ คุณต้องสำรอง 840,000 นั้น มาอยู่ <laughs> มาด้วยนะเว้ยไม่ได้ต้นทุนต้นทุนก็จะประกอบไปด้วย1ค่าวัว 400,000 500,000 บวก 840,000 เป็น 840,000 ก็คือค่าที่ เขาเรียกว่าอะไรวะค่าที่ต้องหามาแทนเงินเดือนที่เราเคยได้นะถูกปะสมมติเราเงินเดือน 20,000 บาทเราก็ต้องหาเงินด้วยวิธีไหนก็ได้ให้มันได้ 20,000 เพื่อที่จะได้ไม่ติดลบกับปัจจุบัน เห็นว่าแม่งมันไม่ได้ง่าย อ่ะแล้วคนเนี่ยคนจะชอบเสพติดกระทู้ว่า ลาก่อนกรุงเทพกลับบ้านแล้วนะ ขอบคุณอะไรอย่างงี้กลับไปสร้างฟงสร้างฝันเอาจริงๆนะมัน มัน <laughs> ไม่ได้สวยหรูเหมือนตอนลาออกนะ อันจริงๆอ่ะมันไม่ได้สวยเหมือนตอนเริ่มต้นคือข่าวอ่ะเอาจริงๆนะข่าวมันก็จะออกว่าเนี่ยคนเขาออกไปเป็นเจ้านายตัวเองสร้างพงสร้างฝันเนี่ยเขาก็ออกแค่เนี้ย มันมีอันไหนบ้างที่ติดตาม <laughs> ว่าเอ้ยมึงสร้างฝันสำเร็จเปล่า ทำไมผมบอกว่าอย่าไปทำการเกษตรเพราะว่า มันขายฝันหนึ่งขายฝันสองคุณดูดิดาราขายวัวขายละเอ้ยขายฟาร์มขายอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นอะไรที่ยากนะเกษตรต้นทุนสูงชิบหายเลยต้นทุนสูงนะ ดาราเปิดแบบจะใช้ชีวิตเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูแต่จะแบบเปิดฟาร์มทำการเกษตรเป็นเกษตรกร แต่สุดท้ายแม่งไปไม่ไหวแบกรับค่าภาระอะไรอย่างเงี้ย เกษตรกรเป็นอะไรที่ ต้นทุนสูงจริงว่ะเนี่ยอย่างผม ปลูกไอ้ไทรเกาหลี ปลูกไทรเกาหลีไว้เป็นรั้วบ้านไอ้เหี้ยเพี้ยแดก ค่ายา ไอ้ยาฆ่ามายาไล่แมลงอินทรีย์นะที่ไม่เป็นสารพิษนะ แม่งตั้ง700ไอ้ชิบหาย700เพี้ยแดก มันเป็นอะไรที่ต้นทุนสูงแต่คนเนี่ย คนชอบแบบว่ากูกลับบ้านนะ กูจะไปทำการเกษตรหรือถ้าเกิดคุณกลับบ้านแล้วคุณจะไปอยู่เฉยๆ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าง <coughs> อันเนี้ย แนะนำเหอะ <coughs> มึงทำงานประจำไปเป็นภาระอันนี้เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงเพราะก่อนหน้านี้ไว้ผมก็มีความคิดไว้ว่าเฮ้ย แต่ความคิดผมกับ ความเป็นจริงมันต่างกันเลย ก่อนหน้านี้ตอนที่เริ่มทำงานตอนอายุ24มั้ง ผมก็เคยมีความคิดว่าเฮ้ย มีความคิดเหมือนพวกมึงนี่แหละทุกคนย่อมมีความฝันเว้ย แต่ฝันลมๆแล้งๆ <laughs> ผมเคยมีความคิดไว้ว่าเฮ้ย ก่อนอายุ30กูจะเก็บเงินสักก้อนมึงก็มีกันมึงก็มีกันกูรู้มึงมีกัน ก่อน30เว้ยผมจะเก็บเงินสักก้อนแล้วอายุ30อ่ะผมจะลาออก ไปอยู่ที่บ้าน จะลาออกไปอยู่ที่บ้านแล้วก็ ค่อยคิดกันว่าทำอะไรถ้าคิดไม่ออกจริงๆก็น่ะ ไปสมัครงานเซเว่นเงินเดือน10,000 กว่า เฮ้ยมันคุ้มนะเว้ยแถวบ้านนะถ้าเกิดสมมติ10,000 กว่า 12,000 ป่าวะ ถ้าสมมติต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย 12,000 ไอ้ใช่ผายบ้านก็อยู่ฟรีเนี่ยอันนี้แนวคิดแบบคนที่มันก็อยู่ได้นะแต่มันก็จะไม่มีความสุขแบบทุกวันนี้ มัน ก็ไปในความคิดเล่าให้ฟัง เนี่ยกูก็คิดว่าเอ้ยถ้าเกิดกูไปหาอะไรทำที่บ้านเอ้ยกูเรียนจบ วิศวะคอมมาเหี้ยมีงาน ทำได้ทุกที่ work from home เนี่ยตอนนั้นไม่มีหรอก work from home แต่คิดว่าเดี๋ยวไปหาอะไรทำที่บ้าน ถ้าเกิดมันเลวร้ายที่สุดนะอายุ30ลาออกจากงานประจำมันเลวร้ายที่สุดหาอะไรทำไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ไปสมัครเซเว่น 12,000 12,000 12,000ค่ากินแม่งก็น่าจะวันละ100อยู่บ้านนี่เหี้ยกินเหี้ยอะไรเยอะ ของถูกจะตายกินวันละ100 12,000เหลือเก็บ 9,000แห่ไหม นี่ เหลือเก็บ 9,000 ปีหนึ่งก็ตีเป็น92เป็น108ปีหนึ่งก็ตีเป็น100,000อะปีหนึ่งก็เป็น100,000เหนื่อยปะ เหลือเงินเก็บปีละแสนคิดดูดิสมมติผมลาออกตอนอายุ20ใช่ปะเอ้ยตอนอายุ30ใช่ปะปีหนึ่งเป็นแสนผ่านไป5ปีผมมีเงินเก็บ500,000หุ้ยไอ้แค่ อายุ35ปีมีเงินเก็บ500,000คุ้มปะล่ะคุ้มดิ ไม่เอามันก็บ้าและแถมได้อยู่บ้านมีความสุขจังอะไรอย่างเงี้ยนี่ แต่เอาจริงๆนะ <laughs> กูคิด เอาจริงๆนะ ผมก็ถามตัวเองว่าเฮ้ย คุณเป็นอะไรได้มากกว่านั้น คุณเป็นอะไรได้มากกว่านั้น คือไม่ได้ไปดูถูกอาชีพหรืออะไรนะแต่เฮ้ยแค่แม่งเรียนจบตั้งวิศวะมามันต้องทำได้มากกว่านั้นดิเงินมันต้องหาได้มากกว่านั้น งานอะไรอย่างเงี้ยมันต้องหาได้มากกว่านั้น เราจะมานั่งแบบอันนั้น ทำ อีกอย่างนึงผมไม่ใช่เป็นคนที่ทำงานเป็นรูทีนได้ แป๊บนึงรถมา ทีหลัง เฮียหมาต่อตัว เฮียหมาต่อตัวเว้ยรถมารถมา หมาต่อตัวเว้ย <laughs> ข้าคือเต้าเจี้ยวโค้ชเต้าเจี้ยวเหี้ยโอ๊ยอ่ะ อีกอย่างผมไม่ใช่รถมารถมาผมไม่ได้เป็นคนที่ทำงานเป็นรูทีนได้รูทีนคืออะไรคือแม่งสมมติผมไปทำงานเซเว่นสิ่งที่ต้องทำคืออะไร จัดของคิดตังค์จัดของคิดตังค์คิดยอดทำอยู่อย่างนั้นนะ ผมไม่สามารถทำได้งานอะไรที่มันซ้ำๆซากๆจำเจ รู้สึกว่าเป็น LD รู้สึกว่าตัวเองเป็น LD <laughs> หรือสมาธิสั้นไม่สามารถจดจ่อทำอะไรซ้ำๆได้ในเป็นเวลานานๆนะ กว่าจะไม่นี่แหละมานี่มานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่มานี่ เนี่ย คิดดูแล้วคิดดูดิผมต้องมาแบบมานั่งจัดของ10ปี มานั่ง ทำอะไรเป็น10 10 20ปีมันแบบยี่แค่กูทำไม่ได้ว่ะเอาจริงๆนะ กูทำไม่ได้กูเป็นโรคสมาธิสั้นมาก็จับเต้าเจี้ยวมานี่ ผมก็เลิกความคิดนั้นไปแล้วก็ทำงานประจำต่อไปทำงานประจำต่อไปคือตอนแรกอ่ะมีความคิดนี้ตอนอายุ24แล้วก็ มันจะล้มเลิกความคิดตอนอายุ25ว่า25 26พออายุ25 26ปุ๊บ25 26 27อะไรอย่างเงี้ย เงินเดือนเราเริ่มเยอะขึ้นเว้ยเงินเดือนคือตอน ไอ้พวกที่คิดกลับบ้านนะคือพวกเงินเดือนไม่เยอะอันนี้กูไม่ได้ไปดูถูกนะแต่กูเป็นอันนี้สำหรับกูนะ ตอนที่กูคิดกลับบ้าน ตอนทำงานประจำคือเงินเดือนกูไม่เยอะไงไอ้เหี้ยเริ่มต้น 16,000 กูก็ไอ้เหี้ยอยู่กรุงเทพ 16,000 ไม่เหลืออะไร แล้วก็แบบ กูจะอยู่ทำไมวะกูจะอยู่ทำไมวะ กูถ้าเกิดสมมติกูได้ 16,000 จน30กูก็คงจะลาออกอ่ะแต่พออายุสัก26 27เนี่ยอย่างตอนพีคๆเนี่ยคืออายุ27เงินเดือน 35,000 3 เดือนแสนนะไอ้เหี้ยเงินเดือนนะ3 เดือนแสน3 เดือนแสน ทำโง่ๆนั่ง แม่งก็ได้ 30,000 ทำแม่งแค่แบบว่าอยู่เช้าจดเย็น 30,000 ก็ตกวันละพัน นั่งเข้างานตอน 8 โมงเช้าออกตอน 5 โมงเย็นแม่งก็ได้ 1,000 แล้วไอ้ชิบหาย แล้ว พอถึงตอนนั้นนะพอถึงตอนที่คุณเงินเดือนเยอะคุณจะยังไม่อยากลาออก ปัญหาของคนที่ ทำงานประจำและลาออกจากบ้านปัญหาแรกคือหนึ่งเงินเดือนน้อยจะอยากลาออกมาจากบ้าน แต่คุณทำงานไปสักพักอะ คุณจะลืมไปหมดแล้ว <laughs> จริง ทำงานไปสักพักผมลืมไปหมดเลยว่าเอ้ยกูจะไปทำอะไรนั่นนะเพราะว่าเงินมันมากกว่าไงไอ้เหี้ยบอกแล้ว ความจริงอะเราไม่ได้อยากกลับบ้านหรอกเราอยากสบายแล้วมีเงินใช้กันเอาจริงๆอยากสบายแล้วมีเงินใช้กันคือถ้าเกิดมึงอยากกลับบ้านจริงๆนะมึงไปอยู่บ้านมึงไปอยู่บ้านแล้วมึงก็ทำธุรกิจเหี้ยอะไรที่บ้านก็ได้ถ้าเกิดมึงจะทำจริงๆมึงก็ทำได้แต่แค่มึงอยากมีเงินใช้กรุงเทพมันตังเยอะกว่าอยู่บ้านได้ปะ ถูกปะ คือคนแม่งไม่ได้อยากกลับบ้านไอ้เหี้ยแค่กรุงเทพมันตังเยอะกว่าบ้านเว้ย ก็แม่งก็อยากไปอยู่กรุงเทพกัน ก็จ้ามานี่แล้ว มาเร็วเต้าเจี้ยวมา เร็ว มานี่โอ้โหหมากูมานี่แล้วจะไปโดนกล้องอะไรเขาไอ้เหี้ย แค่กรุงเทพเต้าเจี้ยวมานี่แล้วกลับบ้าน แค่กรุงเทพมันเงินเยอะกว่าบ้านเว้ยมาเร็ว กรุงเทพเงินเยอะกว่าบ้านเว้ยมึงก็เลยอยาก อยู่กรุงเทพกันมึงก็เลยไปทำงานกรุงเทพถูกปะคือไม่ได้รักบ้านจริงๆหรอก แต่ที่เริ่มต้นทำไมคนไปทำงานกรุงเทพเพราะว่าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำไม่รู้จะทำอะไรไม่ได้ไม่มีอะไรทำมันมีแหละ ไม่รู้จะทำอะไร พอไม่รู้จะทำอะไรปุ๊บ อ่ะก็ไปทำงานกรุงเทพไปรับจ้าง พอทำไปได้สักพักจะเกิดความรู้สึกว่าคิดถึงบ้านเพราะว่าแม่งไอ้เหี้ยทำงานหนักได้เงินน้อยกูเป็นมาก่อนกูก็จะแบบไอ้เหี้ยแม่งกูอยากกลับบ้านเนี่ยเห็นปะตอนเริ่มทำงานนะกูอยากกลับบ้าน เพราะว่าแม่ง งานหนักเงินน้อย เดี๋ยวจับเจ้าจิตัวกระจับมาเนี่ยแล้ว ตาเจียมอ่ะ
ไม่อะทำไมอะ
มาจับมา รถเยอะ คือ แรกๆอ่ะ มา คุณจะอยาก ที่ คุณไปทำงานกรุงเทพเพราะว่าคุณคิดเริ่มแรกเลยนะคุณไปทำงานกรุงเทพเพราะว่าคุณคิดว่ามันได้ตังค์เยอะ ได้ตังค์เยอะก็อยู่บ้าน แต่พอ คุณไปทำงาน มันก็ได้ตังค์เยอะก็อยู่บ้านแหละแต่คุณจะรู้สึกว่าเหนื่อยไอ้เหี้ยเหนื่อยแล้วมันก็ ชีวิตคนละแบบอะ เอาจริงๆนะกรุงเทพแม่งชีวิตมันคนละแบบกับที่บ้านจริงๆแหละ คือที่บ้าน มันก็แบบยังไงอะกรุงเทพแม่งไอ้เหี้ยแม่งอยู่เดินบางครั้งแบบเดินผ่านกันทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยแต่แม่งไม่รู้จักกันคือต่างคนต่างทำงานแล้วก็เพื่อที่จะไปอยู่ในห้องแล้วก็แบบ คือวิถีชีวิตกูว่ามันแปลกๆอะคือต่างคนต่างทำงานเพื่อที่จะแบบ เลิกงานก็ไปอยู่ในห้องแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็รอวันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดพอคุณทำงานถึงจุดจุดหนึ่ง แล้วเงินเยอะมากพอคุณจะไม่อยากกลับบ้านเลยคุณจะไม่อยากกลับบ้าน เนี่ยตอนแรกคุณก็มีความฝันว่าจะกลับบ้าน เก็บเงินสักก้อนกลับบ้านพอถึงเงินเดือน 30,000 เนี่ยโอ้ไม่อยากกลับ ถึงตอนนั้นน่ะ ถึงตอนนั้นนะ ถึงตอนนั้นกูจำได้เลย มีคนขอให้แบบว่าขอให้ลาออก ไปย้ายอยู่ที่บ้านกูไม่ย้าย คนแรกกูไม่ย้าย บอกว่าขอลาเดี๋ยวไปอยู่ต่างจังหวัดกันไหม กลับกรุงเทพ ลาออกจากงานกรุงเทพไปหางานต่างจังหวัดวันกูไม่ย้าย แต่สุดท้ายคนแรกก็ไม่สำเร็จพอมาคนที่สองเพราะว่า ก็แบบว่าให้ไปทำงานที่บ้าน แต่ตอนที่สองกูต้องไปต้องย้ายเพราะว่ากูกลัวเมีย คือความจริงๆตอนที่จะลาออกมันก็เสียดายตังค์นะ เสียดายตังค์ว่าเอ้ยลาออกมาแล้วจะทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ความยากมันอยู่ตรงที่อะไรรู้ปะหนึ่งอ่ะเนี่ยจะไปแล้ว ความยากมันอยู่ตรงที่หนึ่งอย่างที่ผมบอกอะ สมมติ คุณต้อง คิดเล่นๆก่อนคำนวณคร่าวๆว่าคุณจะประสบความสำเร็จภายในกี่ปี สมมติอาตีอย่างเงี้ยคุณจะประสบความสำเร็จภายใน2ปี คุณประสบความสำเร็จภายใน2ปีคิดว่านะ คุณเงินเดือนแล้วตอนนี้คุณเงินเดือน 20,000 คุณก็เอาปีหนึ่ง 20,000 ใช่ปะปีหนึ่ง 2 ปีก็48 เดือน48 เดือนก็2 ปีก็24 เดือน24 เดือนก็ 480,000 เนี่ย ถ้าเกิดสมมติ คุณเงินเดือน 20,000 แล้วคุณคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จภายใน2 ปี คิดต้องคิดมากๆไว้ก่อนนะ คุณก็ต้องมีเงิน เขาเรียกว่าต้องมีเงินเก็บที่จะมาใช้เป็น ทุนในการใช้ดำเนินชีวิตปกตินะ คือ 480,000 ถ้าคุณเงินเดือน 20,000 อ่ะจำคำไว้คุณเงินเดือน 20,000 คุณต้องมีเงินเก็บ 480,000 เพราะว่าไง จะประสบความสำเร็จภายใน2 ปีหมายความว่า2 ปีเราจะไม่มีเงินเดือนเข้ามาเราก็ต้องมีเงินที่มาเหมือนกับว่าให้เงินเดือนตัวเอง 480,000 อันที่2เงินทุน คุณจะทำอะไรก็ช่างคุณก็ต้องมีเงินทุนอะไรอย่างเงี้ย หลายคนที่ไปไม่รอดเพราะว่า มีเงินทุนอะอย่างบางคนมี หลายคนที่ไปไม่รอด เนี่ยกูก็เกือบไปไม่รอดเพราะว่าเราลืมคำนวณแยกกัน อย่างสมมติเรามีล้านนึงอย่างเงี้ย เอามาทำทุนล้านนึงโป่งแล้วระหว่างล้านนึงอ่ะมันยังไม่ประสบความสำเร็จเอาไหนแดก เห็นปะคือถ้าเกิดคุณมีล้านนึงนะคุณต้องแยกสมมติมึงมีเงินเก็บล้านนึงไอ้ชิบหายแม่งมึงต้องทำงานแล้วว่ามีเงินเก็บล้านนึง คุณต้องแยกชัดเจนว่าเฮ้ย ล้านหนึ่งเอ้ยแบ่งมาใช้ชีวิต แบ่งมาค่าใช้จ่ายแทนเงินเดือน 480,000 ทุนจริงๆคือ 500,000 อันนี้ ครับ เนี่ย ถ้าคุณมีล้านหนึ่งเนี่ยนะ ถ้าคุณมีล้านหนึ่งเนี่ยนะ เงินทุนจริงๆคุณไม่ใช่ล้านหนึ่งคุณต้องอย่าลืมแบ่งมาใช้ชีวิต แบ่งมาใช้ชีวิต แบ่งมาใช้ชีวิตเดือนละ 20,000 ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จภายใน2 ปี คุณก็ 480,000 ก็ตีเป็น 500,000 นี่ เห็นปะ คุณได้แบ่งตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่ได้แบ่งไง ผมไม่ได้แบ่ง ผมแบบมีเงินทุนสมมติมีเงินทุนล้านหนึ่งก็เอามา หรือบางครั้งเนี่ยลาออกโดยที่แบบ กูมีแค่เงินก้อนนะคือเมื่อก่อนนะผมมีความคิดนะ คิดดูดิถ้าเกิดสมมติใช้ความคิดเมื่อก่อนมีเงิน100,000แล้วลาออกอยู่กับบ้านไอ้เหี้ยมึงอยู่ได้แค่5 เดือน แต่ถ้าเกิดสมมติอยู่บ้านได้ว่าต้นทุนมันก็น้อยก็อาจจะหักหลบกันไป คุณอาจจะไม่ต้องคิดก็ได้สมมติคุณคิดว่าคุณอยู่บ้านได้ด้วยต้นทุน เท่าไหร่วะเดือนละ 3,000 อย่างเงี้ย คุณจะประสบความสำเร็จภายใน2ปี 3,000 ปีหนึ่งก็ เก็บได้ไม่ถึงแสน เอ้ยมันก็ง่ายขึ้นเนาะถ้าเกิดสมมติอยู่บ้านแม่งเดือนละ 3,000 คุณต้องเอาไม่ได้เอาเงินเดือนเว้ยเอาเงินที่จะต้องใช้ แล้วก็เงินทุนนี่ นะมันต้องเงินเนี้ย แต่คนเว้ยคนที่ไม่ประสบความสำเร็จส่วนมาก ธุรกิจ <laughs> อย่าลืมว่าเรา เพิ่งอันนี้เป็นสำคัญเลยนะ เราเพิ่งลาออกจากมนุษย์เงินเดือนมาจะมาเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้านายตัวเองเป็นเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ อย่าลืมว่าเราประสบการณ์ยังไม่มีหลายคนชอบใช้เงินทุนก้อนแรกตุ้มลงไปเลย ตุ้มลงไปเลย เนี่ยอย่างไอ้ข้างๆบ้านกูเนี่ย ข้างๆบ้านกูที่เป็นสนามยงสนามหญ้า มีรุ่นน้องมาบอกเฮ้ยพี่แม่งที่แม่งน่าทำเป็นคาเฟ่มั่งทำเป็นร้านเหล้ามั่งอะไรเงี้ย <laughs> กูไม่ทำ ไม่ว่าให้ตายกูก็ไม่ทำคาเฟ่ไอ้ชิบหาย มันเป็นอะไรที่ คาเฟ่มึงคิดดูดิมันเป็นอะไรที่ เงิน น้อยเนี่ยเอาแค่ปูหญ้าเนี่ยปูหญ้าข้างบ้านเนี่ย ปูหญ้าข้างบ้านแม่งก็ ปูหญ้าทำสวนก็หมดไป 40,000 กว่า มึงจะเอาเงินยังไม่ได้รวมทำทรงทำซุ้มอะไรอย่างเงี้ย มึงจะแบบลงทุนเป็นแสนเพื่อเอากาแฟแก้วละ 20-30 ขายแพงแม่งก็ไม่มีคนซื้อไอ้ชิบหาย มันเป็นอะไรที่ลงทุนเยอะเว้ย กูไม่ได้ดูถูกอาชีพคาเฟ่นะแต่กูทำอย่างอื่นมันได้ตังค์เยอะกว่า กูมีหนทางที่ได้ตังค์เยอะกว่าเนี่ยกูซื้อของ400เนี่ยกูซื้อของ450ขาย800ขาย800หักต้นทุนแล้วกำไร300ซื้อของขายของ800กำไร300หมดก็ซื้อใหม่เนี่ยไม่ต้องใช้ทุนเหี้ยอะไรเลย เนี่ยหรือของใหม่ล่าสุดเนี่ย กูซื้อมา400ขาย700ได้กำไรประมาณหักนู่นหักนี่แล้วได้กำไรประมาณชิ้นละ200คิดดูดิขายของ700ต้นทุน500กำไร200ไม่ต้องทำอะไรเลยขายง่ายด้วย และปัจจุบันเนี่ยมีลูกค้ามาหาบ้านกูทุกวัน วันก่อนก็มา 2,000 วันก่อนก็มา 1,700 กำไรแบบอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องแพ็คของ อย่างที่ผมบอกอะทำ local business มาเขามาจากต่างอำเภอ มาซื้อของอยู่บ้าน เฉยๆไม่ต้องทำอะไร กำไร ก็นี่แหละ นี่ขนาดไม่ได้เปิดจริงจังนะเพราะว่าหมุดกูปักนุ่นปักอีกซอยนึง ปักแบบผิดๆพลาดๆแต่เขาก็ขับรถวนหาจนเจอ กูปักหมุดไม่ตรง ขี้เกียจตรง เนี่ยอันนี้เป็นประมาณเนี่ย คือคุณต้องเตรียมตัวอะไรอีกเยอะ แล้วอย่าใช้เงินทุนไปทุ่มกับธุรกิจที่แม่งลงทุนสูง ลงทุนต่ำสุดคือขายปลีกออนไลน์เนี่ยล่าสุดเนี่ยผมซื้อของมาเว้ย ซื้อของมา500ซื้อของมา400รวมค่าส่งแล้วก็500แล้วก็ซื้อมาทดลองใช้ก็โอเค แล้วผมก็ ขอซื้อยกลังยกลังมันจะถูก คืออันนี้มัน แต่ละร้านคุณต้องมี skill การคุยต่างกัน คุณต้องคุยแต่ละร้าน มันคุยไม่เหมือนกันบางครั้งมันก็ขายยกลังบางร้านมันก็ไม่ขายส่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติร้านไหนไม่ขายส่งใช่ปะเนี่ยอย่างของที่ผมซื้อมัน490ซื้อเดี่ยว490ซื้อส่ง400ถูกกว่ากัน90 บาทแต่ถ้าเกิดสมมติมันไม่ขายเดี่ยวก็ซื้อ490มาขาย กูก็มาขาย700ก็ได้กำไรอยู่ดีได้กำไร100จะได้กำไรน้อยกว่าเดิมหน่อยนึงเห็นปะ แต่ในเมื่อมันขายส่งกูก็ซื้อถ้าเกิดมัน เฮ้ยแต่ต่อให้ซื้อต่อให้ทุน500ขาย700แม่งกำไร100ก็ถือว่าเยอะนะ เฮ้ยมึงดูโอ้ยอยู่ เฮียมึงเลิกคิดเกษตรมันไม่ได้ง่ายเฮียต้นทุนสูง เพียแดก <laughs> สายกูเพียแดก มากว่าจับเต้าเจี้ยวมา อันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับเฮ้ยมีเครื่องบินเว้ยเดี๋ยวเล่นเครื่องบินโชว์ดีกว่า มีเครื่องบินเว้ย เครื่องบิน แล้วเขามีเครื่องบินหนึ่งลำครับเล่นง่ายมากครับเครื่องบินอันนี้ นี่ฮะ เปิดเครื่องก่อน อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยเอาใหม่อุ๊ย เครื่องบิน โอ้ย F22 กู เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ F22 กูไว้ F22 กู นี่เครื่องบิน โอ้ย แบตมันใกล้หมดแล้ววะ หมดแหละอะไรวะไม่ได้โชว์ คือถ้าเกิดแบตมันมีมันพุ่งไกลมากเลยนะ แต่นี้แบตมันหมดแล้วเอาไปชาร์จ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ สวัสดี